อาทิตย์เหาะกลับมาเลยนะลอยกลับมาเลยว่าพระเจ้าเลย หาพระเจ้าเลยเพื่อบอกมีอยู่จริงควรจะเลย
นี่ครับ
ครับ
เพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้นะใช้เป็นแป้งสดนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆคือวันหนึ่งหลับไม่ได้เฉย หลับไม่เฉยนะ ลูกตาเล็ก
แขกเคบับนะครับทุกคนดูครับโอ้โห
แล้วตอนนี้เราไปทุกปีเลย ไปทำบุญบ้าน
ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ
เป็นพระพระภิกษุสงฆ์องค์เอกที่มาอบรมบาลีก็อ่านไปแล้วแปลว่าอะไร ไม่รู้ไง แล้วก็เป็นอย่าลืมนะ มาร่วมบุญกุศล
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ปีหน้าที่ ถนนคนเดินท่านอาจจะทำบุญไปแล้วแต่วันนี้ก็มาเติมบุญของท่านด้วยถือว่าเป็นทำบุญ
ก็อยู่ที่ ถนนคนเดินพระงามนะฮะวัน
ปีใหม่ของปีแล้วกันนะ
เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับจะพาทุกคนนะครับมา
วันขึ้นปีใหม่ลูกก็ขอเชิญนะครับห้าบาทสิบบาทที่จะบาทก็ทำบุญได้ลูก
ดูร้านเคบับนะครับผมแขกเคบับนะครับ
ก็ขอเชิญนะครับสาธุชนไม่บุญใจกุศล
ดูลูกค้าเยอะมากๆนะครับทุกคน
ทั้งวันทั้งคืนนะครับตั้งทำงานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่แน่นอน นะครับทำบุญแล้ว
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้ทุกท่านรักษาศีลห้ากันเอาไว้ด้วยลูกนะถ้ามีอาการ
ครับผม โอ้ขายดีมากนะครับ นี่ครับอืม
ควรจะรักษาศีลห้ากันเอาไว้บ้างศีลห้าเนี่ยได้อานิสงส์มากกว่า
มีอะไรบ้างครับพี่ที่ร้าน
อ๋อที่ร้านจะเป็นเคบับไก่กับเคบับเนื้อครับ
นะครับท่านที่ไม่อยากจะเกิดมาเป็นคนปีต่อไปจะ
เคบับไก่กับ เค
ครับผมเค
ไม่เกิด
บับเนื้อนะครับผมนะฮะ
บับเนื้อ
เพราะว่าไม่รู้ใครเกิดไม่ได้
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะฮะ
อ่าถ้าไก่สามสิบบาทครับถ้าเป็นเนื้อเจ็ดสิบบาทครับ
เกิดเป็นสัตว์เป็นคนเนี่ย มานั่งวิปัสสนาไป
ครับผมไก่สามสิบนะครับถ้าเป็นเนื้อเท่าไหร่นะ
นั่งวิปัสสนา
เนื้อเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับนี่ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
ก็สามารถที่จะไปถึงนิพพานได้
อันนี้ไก่ครับผม
เป็นไก่นะครับ
นะครับ ก็แล้วแต่ท่าน
โอ้โหขายดีมากนะครับทุกคน
ก็ถือว่าเรื่อง สามารถทำบุญเลือกเกิดชาติหน้าอย่างไรก็ได้ เราทำได้วันนี้ยังมีชีวิตอยู่นี้เท่านั้นนะลูกนะ นี่แหละครับจากนั้นก็อยากให้สาธุชนไม่บุญใจกุศลทุกท่านอย่าลืมบุญนะลูก
นี่ครับ
ทุกคนที่เกิดมาก็ต้องมีบุญ
ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
นะครับ
อันนี้จะเป็นแป้งสดครับผม
ก็ขอเชิญ
แป้งสดนะครับ
แป้งสดเป็นสูตรของทางร้านนะครับ
ตอนนี้เกิดน้อยมากแล้ว
เป็นสูตรของทางร้านนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ประชากรประเทศไทยเราฟังไม่ผิดก็
ตัวนี้เราจะเอามาทับให้เป็นแบนๆก่อนใช่ไหมฮะ
มีหก
ใช่ครับผมแล้วก็เอาไป
มีหกสิบห้าล้านคน
ทำให้สุกกับเตากระทะอีกที
อ่าครับผม
หกสิบห้าล้านคน
นี่
นะครับ
แล้วก็จะเอาไป
เอ่อ
วางในกระทะให้สุกนะครับ
ก็รวมกับ ต่างชาติด้วยครับ หกสิบประมาณหกสิบหกล้านคน
โหลูกค้าเยอะมากนะครับขายตลาดไหนบ้างครับพี่
ที่ไม่มีทะเบียนบ้าน
เอ่อเสาร์อาทิตย์ที
หรือ่ว่า
ตลาดถนนคนเดินนครปฐมเนี่ยครับผม
แต่คนจริงเขาว่าน่าจะเป็นล้าน
อืม
ส่วน
เป็น
จันทร์ถึงพฤหัสขายที่บ้านโป่งครับ
มากกว่านั้นก็บอกเก้าแสนเก้าหมื่นคน
จันทร์ถึงพฤหัสขายที่บ้านโป่งนะครับราชบุรี
จริงๆน่าจะเป็นล้าน
ใช่ครับ
ต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทยเรา
นะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ
นะครับจะมีสร้างจุดนะ
นี่
เขาก็บอกคนตายมากมากกว่าคนเกิดตอนนี้เกิดน้อยลง บางคนมีลูกคนเดียว
นี่นะครับทุกคนนะ
สองคนก็ไม่เอา
มีไก่แล้วก็มีเนื้อนะครับ
ตอนนี้เรื่องจริงเกิดยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนเกิดยาก
ราคา ไม่แพงเลยนะ ทางร้านที่เขาเป็นแป้งสดด้วยนะครับนี่นะครับเป็นสูตรของทางร้านนะ
ทุกวันนี้ก็ยากอยู่แล้ว นะครับต่อไปคงจะยากยิ่งขึ้นเพราะทุกคน
เตาตัวนี้ร้อนไหมครับพี่
ร้อนครับ
ถ้าอยากมีภาระเยอะ
ร้อนนะแต่ว่ายังไม่สุก
อ่าถ้าผมมันจะทำให้แค่แป้งบานออกเท่านั้นเองครับแต่มันจะไปสุกกับเตานู้นอีกที
มีลูกคนแล้วเก็บไหลๆเข้าไหลออก นะครับ
อ่าจะไปสุกที่เตานู้นนะครับ
ฉะนั้นมันทำบุญสร้างกุศลนะ ถึงไม่ได้เกิดมนุษย์ให้ไปสู่ภพภูมิที่มีแต่ความสุขก็พอใจ
นี่นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมครับตัวนี้อ่า
ใช่ครับผม
แต่ไงไงขอให้พ้นจากอบายทั้งสี่ก็พอ
มีสาขามีแฟรนไชส์ไหมครับพี่
อ่า
สร้างบุญไว้เถอะ
มีอีกสาขาหนึ่งที
บุญมาดีครับกัน
่สมุทรสงเอ้ยสมุทรสมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาครนะฮะ
สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย
เหมือนไก่ครับผมเป็นชื่อร้านแขกแขกเคบับเหมือนกันครับผม
ถ้าเราทำบุญมากๆเนี่ย
แขกเคบับเหมือนกัน
เราไปของเราถึงได้หมดครับไม่ต้องห่วง
ครับผมอยู่ที่สมุทรสาคร
ครับอยู่ที่สมุทรสาครนะฮะ
บุญกุศลครับ
ตลาดอะไรครับพี่
บางคนเนี่ย
เอ่อ
ทำบุญเอาไว้มาก
จะจะขายอยู่
ยังไม่ทันตายอะนะ
ตามตามตลาดนัดทั่วไปอะครับ
อ๋อตามตลาดนัดทั่วไปนะครับ
เบื้องบนเขาสร้างวิมานมาให้แล้วก็มี
นี่ครับ
ผมเคยตอนนั้นพระอาจารย์พรยังอยู่ผมก็เคยพูดคุยกับ
ตัวนี้เป็น
อันนี้ไก่พิเศษครับ
ท่าน
เป็นไก่นะครับ
พอท่านรู้ท่านก็บอก
อ่า
เราบอกว่า
โอ้โห
สมัยก่อนนะ
นี่ครับ
มีนะครับทำบุญมากๆยังไม่ทันตายเบื้องบนสร้างวิมานมาแล้ว ท่านคงได้ยินได้ฟังเวลาไปเจอคุยกับท่าน ขอโมทนาสาธุทั้งสองด้านหน้านะครับ
นี่ครับคือ
ครับ
เพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้นะใช้เป็นแป้งสดนะครับปกติเราเห็นนี่คือเขาจะทำแป้งมาเรียบร้อยแล้วนะ
ขอให้มีความสุขมากๆ ความสุข
ใช่
ทางร้านนี้จะเป็นแป้งสด
ถ้าเกิดเราสาธุชนด้วยบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ
ว่าอย่างเมื่อกี้ผมสงสัยเตานี้เอาไว้ทำอะไรนะฮะเอาไว้ทับแป้งให้มันแบนนะครับ
พระ
แป้งอย่างเดียวเลยครับผม
ครับผมแต่ว่ายังไม่สุกนะทุกคนจะไปสุกที่เตานู้นนะครับ
สมัยนี้ไม่อยากจะอยู่ ก็สมัยก่อนนั้น
ถ้าทำให้สุกที่เตานี้เลยได้ไหมครับ
ปู่ย่าใจดี
ได้ครับแต่ว่าจะใช้เวลานาน
ตอนนี้เขาจะสร้าง
อ๋อมันจะใช้เวลานานนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วลูกค้าก็จะ
สร้างศาลาสี่ภพไปเลยสร้างเสร็จฉลอง
เขาจะจะรอนาน
อ๋อจะรอนานนะครับ
จะรอนาน
เขาจะหลองเนี่ย เพื่อไปมีพระโมคคัลลานะครับ
นี่ครับผม
ท่านไป
โอ้โห
ทรงแฝงบุญ
ร้านนี้ขายดีมากๆนะครับทุกคน
สวรรค์
สนใจเลยนะครับถนนคนเดินพระงามนะวันเสาร์วันอาทิตย์
ใช่ครับผม
ก็ไปเห็นศาลาสวยงามมากเลย
อืม เยอะแบบนี้ทุกวันเลยไหมฮะ
คน ที่เป็นนาง
อะไรนะครับ
เยอะแบบนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
อับสร
เอ่อทุกอาทิตย์เลยครับผม
ทุกอาทิตย์เลยนะ
ที่ดูแลอยู่
ไม่ใช่ทุกวันนะทุกอาทิตย์นะเพราะว่าขายเสาร์
<laughs> ทุกอาทิตย์
ปู่ย่า
ขายเฉพาะ
กับอาทิตย์
ใจดี
เสาร์อาทิตย์ครับผมที่นี่
นะครับ
เบื้องบนสร้างไว้ให้ ควรจะลงไปทางอื่นก่อน พระโมคคัลลาจินเหาะกลับมาเลยนะเดินกลับมา ว่าพระเจ้าเลย หาพระเจ้าเลยเพื่อบอกดีจริงๆควรจะลงไปทางอื่น ที่ยังไม่ทันตายเบื้องบนสร้างบ้านให้แล้วสร้างบ้านไว้ให้แล้วสร้างวิหารไว้ให้แล้วนะครับ นี่แหละครับเป็นการสาธุชนผู้บุญใจกุศลที่ปัจจัยปัจจัยมาทุกท่านในการขอเชิญนะ
อ่าตอนนี้นะครับทุกคนแถวยาวแล้วนะฮะตอนนี้
มันทำบุญสร้างเกิดเอาไว้ คนเก่าๆ
นี่ทำไว้ยังไม่ทันเลยนะครับ
คงจะรู้นะ คุณยาย
นี่ก็เป็น
ยายทิมหรือคุณ
เครื่องเคียงของทางร้านนะครับ
เรียกคุณยายแล้วเนี่ย
นี่
นะครับหรือคุณย่าทิมไปแล้วแต่ที่อยู่ ต้นสนต้นต้นสนตอนนี้เป็นร้านทองของสมนึกไปแล้ว นะครับเมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงนั้น ร่ำรวยมาก
ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
ทำบุญตลอดเลย ขอ
ฮะ
ปริยัติธรรมที่สร้างให้
อ๋อเป็นมันฝรั่งครับผม
มันฝรั่งนะครับอันนี้คือเราจะบดมาแล้วนะ
วัดพระงาม เงินของท่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าใช่ครับผมจะ
ครับ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ผัดมา
ผัดใช่ไหมครับ
ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ผัดมา
อ๋อผัดนะฮะผม
จากมาสร้างอย่าง
ผมบอกว่าบดนะโทษทีนะครับทุกคนนี่
บุญ ทุกปีแล้วก็
นี่สุดยอดมากนะครับ
ตะพิมก็ตามได้เลยมา ไม่น่าเชื่อนะอายุร้อยปี เอาไปโรงพยาบาล ก็มีอยู่คือวันหนึ่งหลับไปเฉยๆ หลับไปเฉยๆนะ ลูกหลานเรียกไม่หือไม่หาเลยอ่ะ ชั่วโมงผ่านไปตื่นขึ้นมายิ้มเลยอ่ะ ลูกหลานบอกว่า ย่าเมื่อกี้ถามแล้วเรียกเราไม่เห็น หือหาเลยอ่ะเป็นไรอ่ะ บอกกูไม่ได้เป็นอะไรหรอกกูไปดูบ้านกูมาเขาสร้างบ้านมาให้กูละ เขาบอกอีกสามปีเสร็จ
นี่นะครับทุกคนห่อใส่ฟอยล์ให้อย่างดีนะครับ
ท่านพูดอย่างนี้นะ เบื้องบนเขาสร้างบ้านมาแล้วอีกสามปีเสร็จ แค่ตาทอนเล่าให้ฟังนะทำก็ออกได้ได้แล้วอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับพระอาจารย์ทร
แขกเคบับนะครับทุกคนดูครับโอ้โห
พระทรนี่เราไปทุกปีเลย ไปทำบุญบ้าน
ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ
ทำบุญบ้านเข้า ยิ้มแฉ่งเลย ไม่ต้องรับหรอกรับหรอกนะนะ ไม่เป็นไรลูกนะ ไหว้พระพุทธเจ้าได้ไหมลูก ไหว้พระเลย อ้าวดีมือนะเอาละเอาละ ครับเชิญนะครับสาธุชนผู้บุญใจกุศลที่สัญจรผ่านไปมาทุกท่านมีโอกาสขอเชิญนะครับ ครับเชิญนะครับ สาธุชนผู้มีบุญใจกุศล
ถ้าเป็นตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
ที่ญาติอินนะครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นเนื้อครับ
ทำบุญประบัติพระอิน
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเนื้อ
นี่ตัวนี้เป็นเนื้อนะครับทุกคนเป็นเนื้ออะไรครับ
ใช่ครับ เป็นเนื้อวัว
ก็
เป็นเนื้อวัวนะครับผมแสดงว่าที่อยู่เตาตัวนี้ก็จะเป็นไก่
ยังไม่ทันตายเบื้องบนสร้างวิมานมาให้
ไก่อย่างเดียวเลยครับ
อ่าไก่อย่างเดียวนะ
ตัวนี้จะเป็น
ครับ
แล้วก็มีที่บน
อันนี้เป็นไก่นะครับทุกคน
ค้นคว้ามาเจอก็มี พันตำรวจเอกพิเศษ ระดับสุจระ เสนาธิการทหารบกนะครับ อยู่ฝ่ายบำรุงนะครับนั้นก็ตายไปแล้วฟื้นมา ตายหายสอง ก็ไปดูบ้านมาด้วยนะเขาบอก ต้องอยู่ได้อีกสามปีนะค่อยมาอยู่ต้องอยู่ต้องไปใช้กรรมที่เมืองมนุษย์ก่อนอีกสามปีแล้วค่อยมา ไปก็ไปทำบุญสร้างกระบวนแก่โตด้วย ไม่น่าเชื่อนะนี่เป็นเรื่องจริงนะครับฉะนั้นบอกว่า เราได้เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยเราสามารถให้บุญใจกุศลทุกท่านทำบุญเอาไว้มากนะครับ ตายไปก็ต้องมีให้ใครบอกให้ไปสู่สุคติเราทำให้ท่านเขียนเป็นพระธรรมคำสอนเอาไว้ถึงแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ด้วยกัน สามเณรพระพระภิกษุสงฆ์องค์เณรที่มาอบรมบาลีก็บอกนี่แหละครับท่านเรียนบาลีนะ นะครับก็อยากจะรู้ นะครับ เพราะว่า คำบาลี อ่านไปแล้วแปลว่าอะไร ไม่รู้ไง ก็ต้องไปเรียนกัน นี่นะครับ ฉะนั้นก่อนที่มาเรียนหรือมาติวเข้มเนี่ย ท่านมาก็ไม่ได้เอาเสบียงมาแล้วครับ ก็มี พ่อพี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลแล้วก็วัดต่างๆเหลือ จะมอบให้ วัดได้กินนะครับ ไว้ใช้จ่ายต่อไปเพราะว่า อันนี้ของบ่ายก็มีน้ำดื่มนะครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่ารายการ
สุดยอดมากครับทำไม่ได้หยุดนะครับ
การใส่บาตรมีน้ำดื่มมีน้ำชามีกาแฟอะไรเนี่ยนะครับก็กาแฟร้อน
เตรียมแป้งมาเยอะไหมครับพี่วันนี้
อ่าแป้งหกร้อยลูกครับ
ตอนเช้าก็ต้อง
หกร้อยลูกนะครับหมดแล้วหมดเลย
นี่แหละครับก็จะมอบไปให้ท่าน
หมดไหมครับวันนี้
คิดว่าน่าจะหมด
ไม่ต้องห่วงนะครับขอให้ทุกท่าน
หมดนะครับลูกค้าเยอะมาก
ทำบุญเอาไว้นะจะไม่ตกหล่นแม้แต่ตามใดเดียว
โอเคพี่วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะ
เพจไหนครับเนี่ย
ครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับ
เพราะว่าโฆษกในโฆษกจิต
ฮะ
ตะลอนถ่ายคลิป
อาสาโฆษกกระโถเล็ก
ตลอดถ่ายคลิปใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผม
แล้วก็ท่านพระครู
แขกนี่คือชื่อใครครับ
ชื่อผม
ศักดิ์สิทธิ์
ชื่อพี่เองเลยนะครับผมแขก
ใช่ครับ
ผู้ช่วยเจ้าว่าวัดพระรามเก้าหลวงก็มาช่วยช่วยด้วย
เคบับนะครับผม มีไก่มีเนื้อนะ
มีไก่มีเนื้อ
ครับผม
นี่แหละครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมมี
ฉะนั้นก็ยังสาธุชนให้บุญใจกุศลทุกทุกท่านนะครับ
รับออกงานอะไรไหมครับพี่
บุญกุศลที่ท่านทำ
อ๋อมีครับผม
มีครับติดต่อได้ยังไงครับ
เนี่ยท่านได้พบผลนาบุญที่บริสุทธิ์และประเสริฐแล้วนะ
อ่าติดต่อทาง อ่าเพจนะครับผมเพจพิมพ์คำว่าแขกเคบับอะครับ
อยากให้ทุกท่านทำบุญสร้างกุศลเอาไว้
แขกเคบับได้เลยนะครับผม
วันที่ท่านทำบุญได้มาช่วยหาค่าใช้จ่ายในรายจ่ายของท่าน
แล้วก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็มีรายละเอียดที่นั่นนะ ตาม
ก็จะมีออกเป็นบูธแล้วก็เป็น
ขณะที่ทำบุญมี
food truck อะครับ
ครับ
จิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสอยากจะทำบุญ
เป็น food truck ก็มีรายละเอียดอยู่ในเพจนะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้ว
โอเค
รับออกงานด้วย
ก็ได้พบพระบุญที่บริสุทธิ์และประเสริฐ
เดินทางไกลสุดที่ไหนครับ
อ่าไปทั่วประเทศครับ
บางอย่างมาบรรจบกัน
ทั่วประเทศเลยโอ้สุดยอดมากนะฮะโอเคนะฮะ
นี่แหละครับเป็นบุญที่ประเสริฐอย่างยิ่งทีเดียว
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แขกมากๆนะครับผม
ยิ่งกว่า
ครับ
ทำบุญให้กับพระผู้ทรงศีล
อ่ะ นี่นะครับทุกคนนะบรรยากาศที่
ครั้งปีละสามหนสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็เน
ถนนคนเดินพระงามที่จังหวัดนครปฐมนะครับใครที่สนใจนะ
สิบข้อและนรก นะครับก็ได้กุศลมากยิ่งขึ้นนะ
รับออกงานนะครับผมติดต่อเข้าไป
นะครับอยากให้ทุกท่านได้ทำบุญสร้างกุศลเอาไว้
ทางเพจพี่เขาได้นะครับแขกเคบับนะครับผมสำหรับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปต้อง
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นนะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
โฆษกก็ทำบุญตรงนี้แหละครับ ไม่ใช่ไปที่วัด